สวัสดีครับ ผมนัทจากช่อง badboii ในช่วง Build Lab วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการล้าง keg ล้างถังหมัก และการล้าง pet keg ตามที่เพื่อนๆถามมากันครับ ถ้าจะล้าง pet keg เนี่ยสิ่งที่ต้องมีก็คือ coupler ก่อนนำมาใช้ให้ถอดกันย้อนออกก่อนครับ ลดห้าหุ่นเกลียวในไปสี่หุ่นเกลียวนอก สายน้ำดีสี่หุ่นสองฝั่ง หรือสายน้ำดีห้าหุ่นฝั่งหนึ่งสี่หุ่นฝั่งหนึ่งให้เลือกใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่งเกลียว coupler จะมีขนาดห้าหุ่น ฐานสำหรับตั้ง keg เนี่ยผมใช้หูจับของ pet keg ขนาด สามสิบ ลิตร โดยด้านข้างเนี่ยผมจะตะไบเพื่อให้สายไฟของปั๊มน้ำลอดขึ้นมาได้ ถังที่ใช้บรรจุน้ำสำหรับการล้างผมจะใช้ถังหมักแบบถังสี ท่อ พี วี ซี ตัดตามขนาดที่ต้องการ ปั๊มจุ่มผมเลือกใช้แบบ สิบสอง โวลต์นะครับ เพราะไม่อยากเสี่ยงโดนไฟดูด Power Supply สิบสอง โวลต์ ผงทำความสะอาดที่นิยมใช้กันก็น่าจะเป็น พี บี ดับเบิลยู นำมาประกอบกันแบบนี้เพื่อล้างถังหมักทรง carboy หรือ keg แบบ ball lock กำลังของปั๊มส่งน้ำให้สูงได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ อีกแบบหนึ่งคือการต่อเข้ากับ coupler type ต่างๆ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ keg ที่ใช้ เราจะล้างโดยการปั๊มน้ำเข้าทางสายน้ำและปล่อยน้ำออกทางสายอากาศ ถัง carboy ล้างง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยาก keg แบบ ball lock ก็เช่นกัน อาจจะต่อสามทางเข้ากับ Disconnect เพื่อล้าง ball lock และท่อส่งน้ำภายใน keg ไปด้วยเลยก็ได้ ผมนำ pet keg มา รียูส เป็นถังหมัก ก็ล้างเอาคราบต่างๆออกได้ง่ายๆ การล้าง pet keg ก็แค่ต่อ coupler เข้ากับ keg แล้วปล่อยน้ำเข้าไปล้าง โดยปกติผมก็จะใช้เวลาล้างประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เมื่อล้างเสร็จให้ปิดปั๊ม แล้วถอดสายน้ำดีออกจาก coupler ฝั่งที่เป็นสายน้ำที่เชื่อมกับปั๊ม ไม่อย่างนั้นอากาศภายในจะบีบตัวลงและ keg จะบุบได้ จากนั้นทำการล้างน้ำเปล่าอีกครั้ง ก่อนที่จะนำมาล้างด้วยสตาร์แซน เพียงเท่านี้เราก็จะได้ keg ที่สะอาดพร้อมใช้งาน หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันจะสะอาดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ ถังคาร์บอยนี้ผมตั้งตากแดดเอาไว้ เพื่อให้มีตะไคร่จับอยู่ด้านในของถัง หลังจากที่ใช้เวลาล้างไปประมาณ สิบ นาที คราบตะไคร่ต่างๆก็หายไปหมดแล้วครับ คราบตะกอนและคราบยีสต์ก็ไม่เหลือ แต่ก็อยากปรับปรุงการล้าง pet keg โดยการใส่วาล์วอากาศ เมื่อปิดปั๊มก็เปิดวาล์วจะได้ไม่ต้องถอดสายให้ยุ่งยาก เอาไว้จะทำเป็นช็อตมาอัปเดตกันอีกครั้ง สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ